สวัสดีค่ะทุกคน อันนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องอ่า Aunna in America เย้ เชื่อปะว่าอัดแค่intro แนะนำตัวตัวเองอะ vlog แรกนะ นี่คือแบบอัดหลายครั้งมากนะ แต่ก็อ่ะช่างเถอะเอ่อ อี พี แรกนะคะ อี พี นี้จะเปิดด้วยข้อมูลประสบการณ์เกี่ยวกับการติดโควิดที่อเมริกา เพราะว่าเป็นการ home isolation จริงๆ แล้วก็ work from home ปกติมาตั้งนานก่อนโควิดแล้วด้วยซ้ำเนาะ แต่ว่าด้วยการที่ติดโควิดเนี่ย มันยิ่งออกไปซื้อกาแฟ หรือไปนั่งร้านกาแฟไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยติดแหงกอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเพื่อนนะคะ ได้ทักส่งข้อความส่งไลน์มาหานะคะว่าติดติดเอ่อโควิดที่อเมริกาเป็นไงบ้าง กินยาอะไรบ้าง มีเอ่อสมุนไพร มียาต้านไวรัสอะไรหรือเปล่า หรือว่ารัฐเขาช่วยอะไรไหม วันนี้นะคะก็เลยประเดิม อี พี แรกเกี่ยวกับโควิดที่อเมริกาไปเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมาตอบคำถามนี้ ซึ่งจริงๆ อันคิดว่ามันเป็นการแชร์ประสบการณ์ที่ดีมากๆนะคะ เผื่อใครหลายๆคนเนี่ยอยากรู้ว่าถ้าเดินทางมาอเมริกาแล้วติดโควิดน่ะจะเป็นยังไงบ้าง ไปเริ่มกันเลยค่ะคำถามแรกนะคะ ที่อเมริกาสถานการณ์โควิดเป็นยังไงบ้างอะอันไม่สามารถตอบได้ทั้งประเทศนะ แต่อันสามารถตอบได้แค่เฉพาะรัฐที่อันอยู่กับรัฐที่อันได้ไปเที่ยวแล้วได้ไปเห็นการใช้ชีวิตของเขาที่นั่นนะคะ ซึ่งขอบอกก่อนว่าที่อเมริกาเนี่ยมี ห้าสิบ รัฐ ซึ่งแต่ละรัฐเนี่ยก็จะมีมาตรการในการรับมือกับโควิดเนี่ยไม่เหมือนกัน อย่างในนิวยอร์กก็จะเป็นอีกแบบนึง อย่างที่ยูทาห์ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ ซึ่งอันเองอยู่ที่รัฐยูทาห์ รัฐยูทาห์เป็นยังไงตอนนี้ เท่าที่สังเกตนะ ก่อนที่อันจะติดโควิดเนาะ เท่าที่สังเกตออกไปช้อปปิ้งออกไปเดินเล่นเนี่ยนะคะ เอ่อ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไม่ใส่แมสกันแล้ว แล้วเขาก็ค่อนข้างจะใช้ชีวิตกันแบบปกติแล้วสุดๆไปเลย ซึ่งมันทำให้อันเองประมาทในการใช้ชีวิตเหมือนกัน อันก็ไม่ใส่แมส ก็เลยได้โควิดมาแบบนี้นี่เองนะคะ อย่างรัฐแอริโซนา เอ่อที่ฟีนิกซ์อย่างเงี้ยก็ได้ไปเห็นก็คนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ใส่แมสกันแล้วเหมือนกันก็คือใช้ชีวิตกันปกติแล้วเหมือนกันค่ะ แต่อย่างที่นิวยอร์กเนี่ยเมื่อปีที่แล้วที่อันไปนะคะ ที่นิวยอร์กเขาค่อนข้างจะมีมาตรการที่แบบ เคร่งแล้วก็รัดกุมนิดนึง ก็ยังคงเห็นคนใส่แมสกันอยู่ค่ะ อือฮึ ส่วนคำถามที่สองอ่ะเดี๋ยวขอดูโพยแป๊บหนึ่งคำถามที่สอง อันฉีดวัคซีนอะไร แล้วก็ฉีดกี่เข็ม อันฉีดวัคซีนสามเข็มนะคะ เป็นไฟเซอร์รวดเลยทั้งสามเข็มอือฮึแล้วก็ที่นี่มีวัคซีนอะไรบ้าง ย้อนเท้าความไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เนาะไม่
ใช่ สองพันสิบเอ็ด โทษ
สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย อันเพิ่งมาอเมริกา ก็คืออันเพิ่งมาปีที่แล้วนั่นแหละ ช่วงประมาณเอ่อมกรา ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ตอนนั้นเนี่ย มันยังแบบหนักๆเลยเนาะ แล้วก็ เอ่อ วัคซีนก็ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ออกมาตอนนั้น แล้วก็แล้วก็วัคซีนก็จะออกมาช่วงประมาณไหนนะประมาณอ่ามีนาเมษาอะไรประมาณแบบนี้ใช่ไหมคะ มีนาเมษาพฤษภาอะไรเงี้ย ซึ่งอันน่ะ ฉีด เออซึ่งในตอนนั้นนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยจะมีจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน แล้วก็ ไฟเซอร์ แล้วก็โมเดอร์นามี สาม ตัวนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วว่าอันอยากได้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันมาก เพราะว่ามันฉีดแค่เข็มเดียว <laughs> แต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวนู่นนี่นู่นนี่เกี่ยวกับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะคะ แล้วก็มีแบบพวก side effect ของวัคซีนนะคะ แบบต่างๆเนาะแบบ blood clot บ้าง หรือว่าแบบเอออะไรหลายๆอย่างนะคะจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็ค่อยๆค่อยๆ fade ตัวเองหายไป เลยเหลือแค่ สอง ตัวนะคะ ตอนนี้มีแค่ สอง ตัวที่เหลืออยู่ก็คือไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นาค่ะ อ่ะ อาการอันเป็นยังไงบ้างนะคะคำถามที่สี่เนาะอาการอันเป็นยังไงบ้างนะคะ เอ่ออันคิดว่าอันน่าจะไปติดโควิดจากการไป road trip กับแฟน ซึ่ง ตอนนั้น เธอเมืองที่ไปก็จะเป็นเมืองแอริโซนานะคะแล้วก็ข้ามไปโคโลราโด อืม ซึ่งคิดว่าน่าจะไปติดแถบแถบโคโลราโดแหละ อันคิดว่านะ เพราะว่าอันไม่ได้ใส่แมสเลยอะตลอดตลอดการไปเที่ยวครั้งนั้นนะอันนี้คือแบบอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะคะ ประมาทกับชีวิตมากๆ ก็คือ เอ่อ อาการเริ่มออกอะน่าจะเป็นวันขากลับ ไม่น่าจะหรอกก็คือวันขากลับอะค่ะที่ที่อาการออก อันกับแฟนคือ road trip ไปด้วยกันก็ผลัดกันขับรถนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะขับออกมาจากโคโลราโดแล้วกลับมายูทาห์ซึ่งใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงก็ผลัดกันขับอ่ะทีนี้ ก็มีอาการเริ่มแรกก็คือเหนื่อย แล้วก็เพลียรู้สึกเหมือนแบบอ๋อเป็นไข้ง่วงนอนจะนอนตลอดเวลา ก็คิดว่าตัวเองแบบอดหลับอดนอนจากการไปเที่ยวอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่พอกลับมาถึงบ้าน แทนที่มานอนพักแล้วมันจะดีขึ้นก็กลับไม่ก็มีไข้ แล้วก็หนาวสั่นนะคะ แล้วก็ ถ้าเผื่อได้ยินนะคะ ก็คือมีเสมหะจนถึงทุกวันนี้เสียงก็ยังไม่ได้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมีแบบอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเสียงเหมือนขึ้นจมูกตลอดเวลานะคะ ก็ ถืออันถือว่า อันกับแฟนเป็นเคสที่โชคดีมาก ที่ไม่ไม่ได้มีอาการหนักถึงขนาดที่จะแบบหายใจไม่ออกหรือเชื้อลงปอดนะคะ ซึ่งอันนี้อันขอยกความดีความชอบให้กับวัคซีน ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนฉีดวัคซีนกันให้ครบ แล้วก็ตัว booster เป็นตัวที่สำคัญมากนะ อืม อ่ะ โอเค คำถามต่อไปนะคะ อันทานยาอะไรบ้างที่นี่ไม่มียาอะไรให้ ไม่มียา อะไรนะ ต้านไวรัสหรืออะไรอย่างงี้ให้นะคะ เพราะฉะนั้นยาที่อันกินก็จะเป็นยาที่อันรักษาตามอาการซะมากกว่า มีไข้ก็กินยาลดไข้ก็คือพาราไทลินอล แล้วก็มีเสมหะก็กินยาขับเสมหะนะคะ ก็มีแค่นี้เลยตัวหลักๆ ถามต่อไปนะคะ มีการช่วยเหลือจากรัฐไหม ไม่มีค่ะ <laughs> คืออ่าแต่ว่าจะพูดว่าไม่มีหรือไม่มีการติดต่อมาเลยอะไรเงี้ย ก็ดูจะใจร้ายหรือว่าไม่ถูกต้องซะทีเดียว คืออันเนี่ยตรวจ home test ไม่เจอ ตรวจ เอ ที เค ที่บ้านเนี่ยนะคะ ไม่เจอ แต่แฟนอะตรวจเจอ แต่อันไม่เจอ ทีนี้ก็ตรวจสองรอบสองวัน อันก็ยังขึ้นขีดเดียว แต่ว่าอาการอะมาเต็มนะ ก็เลยไปตรวจ พี ซี อาร์ ที่หน่วยบริการ ของของรัฐที่เขาจัดหาให้นะคะ ก็คือที่อเมริกาเนี่ย เราสามารถ drive thru เข้าไปตรวจโควิดแบบ พี ซี อาร์ ได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ก็คือแค่ ไปลงทะเบียนในเว็บนะคะ แล้วก็ เลือกเวลาว่าเเราสะดวกไปตรวจ พี ซี อาร์ ตอนไหน แล้วก็ขับรถ drive thru เข้าไปเลย ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาแต่งชุดแบบ ป้องกัน อะไรเต็มที่ตามหลักทุกอย่างนะคะ เราก็จะมา พี ซี อาร์ เรา แล้วก็ผล พี ซี อาร์ เนี่ยจะออกภายใน เอ่อหนึ่งถึง สามวันนะคะ ก็แล้วแต่ว่าคิวจะรอนานหรือเปล่า อย่างของอันเนี่ย คิวไม่รอนานก็แค่วันเดียวนะคะ วันต่อมาวันอังคาร อันไปตรวจวันจันทร์เนาะ วันอังคารก็ได้ผลเป็นบวก ก็โล่งใจนะคะ ก็คือผลมันออกมาเป็นบวกและ ถามว่าต้องไปทำอะไรไหมหลังจากที่รู้ผลเป็นบวกไม่ค่ะ ก็แค่ รู้ว่าโอเคเรา เราสามารถ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะรู้ตัวเองแล้วว่าเราต้องการตัวเองจากคนรอบข้าง แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อคนส่วนรวมต่อญาติพี่น้องแค่นั้นเองนะคะ ที่ไม่จะไม่เอาเชื้อไปติดเขาแค่นั้นเอง ทีนี้ ถ้าเป็นการตรวจ home test เนี่ย มันคงจะไม่มีใครมาแบบติดต่ออะไรกับเราหรอก เพราะว่ามันก็ไม่มีใครรู้อะเนาะ แต่ว่าพอถ้าเป็น PCR นะคะ ก็คือชื่อของเราเนี่ยก็จะถูกส่งไปยัง public health ที่นี่นะคะแบบพวก healthcare ของที่นี่นะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยโทรมาหาเราเพื่อทำการ survey นะคะว่าเอ่อคำถามที่เขาถามนะ ก็คือเอ่อ ถามให้ยืนยันตัวตนก่อนนะคะให้ยืนยันตัวตนก่อนว่าเออคุณเป็นฉัตรฤทัยจริงๆ ในการยืนยันวันเดือนปีเกิดนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะถามว่า คุณมีอาการอะไรบ้าง ได้เดินทางไปที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็มีอาการหนักถึงถึงขนาดที่ต้องเข้าโรงพยาบาลไหม มีอาการแบบแน่นหน้าอกไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อเริ่มมีอาการวันแรกวันไหน แล้วเขาก็ให้คำแนะนำมานะคะว่าเอ่อถ้าพ้นจาก ห้า วันไปแล้วเนี่ย ก็คืออันไปตรวจวันจันทร์ เขาบอกว่าถ้าในวันเสาร์เนี่ย อันไม่มีอาการใด ๆ แล้วก็สามารถออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย ขอแค่ต้องใส่แมสแค่นั้นเองนะคะ แล้วเขาก็จะส่ง คำแนะนำที่เขาบอกเนี่ยไปทางอีเมลเราอีกที ก็ เป็นอันจบแค่นั้นค่ะสำหรับการติดต่อมาของหน่วยงานทางการนะคะ คำถามสุดท้ายมีอะไรแนะนำหรือเปล่า มีนะคะ อันแรกก็คือ พยายามอย่าประมาทในการใช้ชีวิตติดโควิด เรามีวัคซีนแล้วอาจจะไม่ถึงตาย แต่ว่ามันไม่สนุกหรอก นะคะ มันไม่สนุกเลย เพราะว่ามันมันจะต้องดีลกับอาการหลายอย่าง อันอาการที่หนักที่สุดเลยนะสำหรับอันก็คือ จำได้เลยว่าเช้ามาวันนั้นเนี่ยมีเสมหะเยอะมากแล้วก็เจ็บคอ แล้วพอแบบ ดูเสมหะของตัวเองก็คือมีเลือดอยู่ด้วยนะคะ อันนั้นอะก็คือรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยไม่สนุกเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ใส่หน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างยังคงต้องทำแบบนี้ถึงแม้ว่า มันจะเริ่มผ่อนปรนแล้วเราจะเริ่มชินกับมันนะแต่ว่าอย่าให้ตัวเองติดเลยนะคะ ไม่สนุกสองนะคะ ถ้าติดแล้วให้รักษาตัวเองดีๆ แล้วก็ให้มี ความรับผิดชอบต่อคนรอบข้างแล้วก็สังคมนะคะ กักตัวเอง รักษาตัวเองให้หาย จนกว่าที่จะแบบออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเหมือนเดิมนะคะสามเป็นโควิดแล้วสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือพักผ่อนให้เยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ อย่างคือถ้าให้อันเลือกระหว่างติดโควิดที่ไทยกับติดโควิดที่อเมริกาไปติดที่ไหน อันติดโควิดที่ไทยดีกว่านะ เพราะว่าจากฟังจากเพื่อนที่ติดโควิดอะก็คือเหมือนกับเขาก็จะมีแบบหน่วยของเขาเรียกว่าอะไรนะคะอ่าสาธารณสุขเนี่ยเขาเข้ามาช่วยหรือเรามีลงทะเบียนเพื่อไปรับยาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ที่เนี่ยนะคะไม่มีคือเราต้องดูแลตัวเองทางกระบวนการเลยไม่มียาไม่มีอะไรจะหาให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีที่อันรู้สึกว่ามันจะฮีลตัวเองแล้วก็รักษาตัวเองให้ให้แบบเร็วมากที่สุดอะไรเงี้ยก็คือการนอนให้เพียงพอนะคะพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยคือสำคัญมากแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็อย่าดื่มน้ำเย็นนะคะอย่าดื่มน้ำเย็นเลยคือ อันนี้จากประสบการณ์ตัวเองนะอันดื่มน้ำเย็นดื่มน้ำแข็งเลยแหละแล้วมันเจ็บแบบลึกๆข้างในมากแบบเจ็บมากๆจนถึงขนาดที่แบบว่าโหเลิกกินแล้วก็ต้องนอนพักเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนาะพักผ่อนเพียงพอไม่ดื่มน้ำเย็นนะคะอืม แล้วก็ สุดท้ายนะคะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยไม่ติดโควิด นะคะหรือใครติดโควิดแล้วตอนนี้ก็ขอให้หายดีไวๆเนาะแล้วก็ใช้ชีวิตกันอย่าประมาทนะคะยังไงก็ฝากติดตาม Aunna in America Channel ด้วยนะคะแล้วก็ฝาก อี พี นี้ด้วยเป็น อี พี แรกก็ มีอะไรที่อยากจะติชมนะคะสามารถคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะแล้วก็ฝาก subscribe แล้วก็กดกระดิ่งริงๆเพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะวันนี้ก็ มาเล่าประสบการณ์โควิดแค่นี้ก่อนแล้วยังไงเจอกัน อี พี หน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ